ขนมเค
ขนมเค้ก้
กโอเค
ใช่ครับ
จาขอบครับ ทำคนเดียวเหรอ
ได้ ใช่ครับสวัสดีครับ
คันมือไหมเนี่ย
อ่ะ
คันมือหรือเปล่า
อืม เค้กทาครีมมาแล้วไม่คันมือเท่าไหร่ครับ
โอ้ยเป็นคาขอบแม่งคันมือแย่เลยทำงานขาว
อ่าจริงเหรอครับ
อ้อกระเป๋าอะไรครับ
เค้กกระเป๋า สามสองหนึ่งครับ
สวยนะ
ได้เลขสวยมากเลย
ไม่เราอ่ะ
ขอบคุณครับอ่า ขอบคุณครับ
ใช่
ปกติเค้กไม่ได้แต่งตัวแบบนี้หรอกวันนี้เค้ก
แล้วทำไมแต่ง
เค้กคอสเพลย์นี่นี่พี่ชายคิดว่าเค้กเป็นใครคอสเพลย์เป็นใคร
เป็นแบบว่า ไอเนี่ยเจ้าของเพลงแบบ เขาชื่ออะไรนะโบจอยอ่ะรู้จักโบจอยป่ะ
อืมเค้กไม่รู้จักอะ เอออะไรอะครับ
โบจอยไงช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าใน
อ๋ออ๋อ
เอ็มวี อ่ะใน เอ็มวี อ่ะโบจอยโบจอยโบจอยเลย
แต่แต่ แต่ไม่ใช่ครับเค้กแต่งเป็น
เหี้ยโคตรเก่าเลยโคตรเก่าเลย
ชุนหลีครับ
ชุนหลีอ๋อไหนชุนหลีต่อยมาดิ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 
สตรีทไฟเตอร์
อ่ามาดิต่อยมาดิต่อยมาดิครับต่อยมาดิครับมาบมานี่เป็นไง Street Fighter เหรอ Street Fighter เหรอ เอาว่ายน้ำหนีเฉย ชุนหลี โอเคงั้นต่อไปนี้เรียกว่าชุนหลีละโอเคไหม
เดี๋ยวเค้กก็เปลี่ยนชุดแล้วครับปกติเค้กไม่ได้ใส่ชุดนี้
เฮ้ย แล้วใส่ชุดไหนอะ
เค้กใส่กางเกงวอร์มกับเสื้อฮู้ดครับ
กางเกงโอเคงั้นต่อไปนี้เป็น mission กางเกงวอร์มสีอะไร
กางเกงวอร์มสีเทาครับเสื้อฮู้ดสีขาว
กางเกงวอร์มสีเทาเสื้อฮู้ดสีขาวทรงผมทรงนี้ไหม
ใช่เลยครับ
โอเคชุนหลีได้เลย
<laughs>
ขอบเจอรอบหน้าไม่ต้องเดินมาทักขอบขอบจะเป็นคนเดินไปทักเอง
โอเคครับ
เสื้อฮู้ดสีขาวกางเกงสีเทา
กางเกงวอร์มสีเทากับรองเท้าแตะครับ
รองเท้าแตะด้วย
ใช่
เออรองเท้าแตะเสื้อฮู้ดสี เทากางเกงสีขาว
เดี๋ยวพี่เดินออกไปพี่ก็ลืมแล้ว
เสื้อฮู้ดสีขาวกางเกงสีเทาอะไรนะงงแล้วเนี่ย
เห็นไหมเค้กบอกว่าเดี๋ยวพี่เดินไปแล้วพี่ก็ลืมไง
เออ
ใช่ไหม
แล้วทำไมมาฟาร์มคนเดียวอ่ะ
อืมน้องสาวไปแล้วครับเค้กก็ก็เลยมาฟาร์มคนเดียวอยากเก็บเงินให้มันครบ
ครบอะไร
ครบครบให้มันเลขสวยๆครับ
ขาดเท่าไหร่อ่ะ
อืม ขาดอีก ขาดอีกแปดเอ้ยขาดอีกเจ็ดพันครับ อ๋อใกล้ครบแล้วครับรอบนี้ก็น่าจะครบแล้วครับ
อืม ครบแล้วไงต่อ
ครบแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วเค้กจะไปแต่งเกาะใส่เกาะรถอะครับ
อืมแล้วไม่เหนื่อยเหรอเจ็ดพันนี่อีกชั่วโมงกว่าเลยนะ
เอา อ๋อเค้กมีในตัวอยู่แล้วครับตอนนี้
อืม
มีอยู่สี่พัน
โอเคติดกล้องเปล่าเราอ่ะ
ติดอยู่ครับ
ขอหน่อยสิ
อ่า ค่ายฟ้าครับ ตัวดมเค้กภาษาอังกฤษ ที่
อเกนผี <laughs> ชื่ออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ตัวดมเค้กครับตัวดมเค้ก
ขอ inspiration ในการ ในการตั้งชื่อเพจนี้หน่อย
เนี่ย ทำทำไมมีแต่คนถามเค้กแบบเนี้ย
อ่ะ อ่ะเร็ว อ่ะขอ inspiration หน่อยเร็ว
ก็ ก็คือมันมาจากซีรีส์เรื่องหนึ่งครับตัวร้ายด่านางเอกว่ายายตัวดมเค้กอย่างเงี้ยครับและเค้กก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมมันแปลกจังเลยคำนี้แล้วมันก็น่ารักมากเลยครับเค้กก็เลยเอามาตั้ง
โอ้ ตัวดมเค้ก อืมตัวดมเค้กโอเคไปยังไปยังไปยัง
ใช่ครับ
โยนลิงก์มา
T U A D O M C A K E ครับ
อืมฮึ
ขอบคุณครับ
อืมฮึ แล้วรู้ไหมเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
อะชื่ออะไรครับ
แล้วรู้ไหมเนี่ยชื่ออะไร
ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อ BJ ครับ
ฮะดีเจ
B B B B
บี เจ
ใช่ BJ ครับผม
บี เจ คืออะไรอะครับ
อืม อ่าไว้เจอแล้วหน้าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังโอเค เฮ้ยเมื่อกี้เราเจอกันที่ตู้รอบนึงนี่ชุนหลีใช่ไหม
รอบ อ๋อน่าจะใช่ครับน่าจะใช่คุ้นๆอยู่ครับเสื้อพี่สีเหลือง
อืม ใช่ไม่ได้หรอกทำพวกนี้คันมือแย่เลยยิ่งมาอยู่ในน้ำนะโอ้โห
ๆแล้วปกติพี่ทำอะไรอะครับ
ไม่ไหวต้องใช้โทนับอีก เอ่อ กระเป๋าอะไรอะเราอ่ะ
เค้กกระเป๋าสามสองหนึ่งครับ
สามสองหนึ่งเฮ้ยเป็นไงพี่เป็นคนจำแม่น
อุ้ยพี่จำแม่นจริงด้วยอ้า
เนี่ยพี่เป็นคนทำอะไรแบบนี้ ใช่
ว้าอันนี้เอาไปทำอะไรอะครับ
อืม ไว้รอบหน้าจะพาไปทำโอเคไหม รอบนี้เราเราคบกับโปไปก่อนโอเคไหม
ได้เลยครับ
โอเคนะ
ได้เลยครับ
เนี่ยพี่พี่แค่ยืนอยู่ตรงนี้แบบมันเริ่มคันๆแล้วยุบยิบยุบยิบแล้วเห็นไหม
โอ้โห
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคครับ โอเคครับเคเข้าใจครับ
อ่ะไปไปรีบทำรีบทำเร็วจะได้แบบรีบไปนอนไวๆถ้าทำเสร็จรอบนี้ได้เจ็ดพันเลยเหรอ
<laughs> ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ รอบนี้น่าจะได้อีก
อืม
สามพันกว่ากว่า
แล้วจะครบเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืมครบแล้วไงต่อ
ครบแล้วก็เค้กก็เก็บไปอีกเรื่อยๆพอได้อีกสามหมื่นเค้กก็จะเอาไปแต่งเกาะครับ ดูดู
ครบแล้วห้ามเลิกนะครับ
อ้า โอ้โหมุกนี้เก่ามากครับ
เอ้าเก่าเหรอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครั้บ
เฮ ยอะไรวะ
เก่ามาก
ไหนขอลิงก์หน่อยดิขอลิงก์หน่อย
นี่นี่นี่พี่แมนดูนี่
อ่ะละยาวละ ดูอะไรอ่ะ สาบานว่านี่คือรถ
สาเหตุที่เค้กจะแต่งเกาะครับ
อืมแถวบ้านไม่เรียกว่ารถอ่ะเรียกว่าซาก
เหรอครับ
อืม อืม
ปกติเค้ก วันนั้นเค้กใช้กล่องซ่อมไปสี่กล่องอะครับ
อืมฮึ
วันเดียว
อืม
แต่ว่าวันนี้ใช้ไปแค่สองกล่อง
ทำรอบนี้คือได้เลยเหรอ หรือว่าขาดอีก
ได้เลยครับได้เลยครับ
อื
ครบครบสองหมื่นแต่ว่ายังยังไม่ได้ค่าแต่งเกาะนะครับเค้กว่าจะเก็บให้ได
ม สอง้หมื่นนี้คือทำอะไร
เอ้ยไม่ใช่ ครบรอบนี้ก็จะได้ครบสองแสนครับ
ชีต
แต่ว่าเค้กจะเก็บให้ได้สองแสนสามหมื่น แล้วก็จะไปแต่งเกาะ
สองแสนสามหมื่นอุ้ยมันแต่งคันนี้มันต้องแกะสองแสนสามหมื่นเลยเหรอ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับแต่งแค่สามหมื่นแต่ว่าอยากให้เลขมันกลมๆอะครับ
ขอเป็น ขอเป็นหนึ่งเก้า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 ได้ไหม
<laughs> โอ้โห มันมันมันไม่สวยนะครับ
แล้วอีกสามหมื่นจะได้แต่งเมื่อไหร่
อืม
หืม
น่าจะอีกสัก สองอาทิตย์นะครับ
ทำไมตั้งสองอาทิตย์อ่ะ
หรืออาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวเค้กเค้กชอบติดติดเล่นไปเรื่อยอะครับบางวันขยันบางวันไม่ขยัน
อื ม อ๋อ
ใช่
แล้วคิดว่าถ้ารถมีเกาะจะทำงานไวขึ้นไหม
อีกเกาะ เค้กว่าน่าจะเสียค่าซ่อมน้อยลงแล้วก็ไม่ต้องไปจีเด็กเพิ่มอะครับ
ใช่ อืมอันนี้คือแบบจีเหล็กเองด้วย
ใช่ครับ
กระเป๋าอะไร
อ่ะไม่เป็นไรครับพี่ชายไม่เป็นไร
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ แต่ให้ยืมให้เอาไปแต่งเกาะก่อนเกาะมันจะได้อืดๆแล้วพอมีเงินเมื่อไหร่ก็เอามาคืนเขา
โอ้โห เค้กเกรงใจอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรครับพี่ชายเดี๋ยวอีกนี้ก็ได้แล้ว
อีกตั้งสองอาทิตย์เลยนะอ่ะช่วยครึ่งหนึ่งกระเป๋าเลยนะ
อ่าเค้กกระเป๋าสามสองหนึ่งครับ พี่ชายเบอร์อะไร
ช่วยครึ่งหนึ่งนะ ไม่ต้องหรอกไว้เจอกันค่อยมาทัก
ไม่เอาไม่เอางั้นไม่เอางั้นไม่เอา
ไม่เอาโอนไปแล้ว
ไม่ไม่พี่ชายพี่ชายเบอร์อะไรถ้าเค้กมีเค้กก็ได้คือ
ชื่อ BJ แค่นี้พอชื่อ BJ ชื่อ BJ จำไว้
พี่ BJ
ใช่แล้ว
โห พี่ขอบคุณครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรามาทรงทรงหล่อเท่พอให้เงินแล้วก็
ครับผม
<laughs> หนีขึ้นรถไปเลย
เฮ้ยไม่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  ไม่คือแบบว่าจะเราจะได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นไง
อ่า
ดีไหม เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องมาเดี๋ยวดูสภาพรถเดี๋ยวเรียกนี่เรียกว่ารถจริงเหรอถามนี่เนี่ยประตูมันหายไปไหนดูดีดูดีเนี่ย
ครับดีครับ <laughs> ก็
ฮะประตูมันหายไปไหน
ก็ ก็เค้กเขาเรียกว่าไล่ลมเบาใช่ไหมอะครับไล่เบา
อ๋อไล่เบาไล่เบาอ๋อไล่เบานี่เขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่า
อ่ะใช่ไล่เบา
อะไรนะ BJ ก็คือโบจอยไง
บทจอยคืออะไรอะครับ
อ่าโบจอยคือ เฮ้ยไอ้ถนนรู้จัก BJ เปล่าวะ หนนน้องพี่
แบ็คจ็อบปะเหรอ
เออไม่ไม่ BJ
อ๋อ สวัสดีครับ
แบ็คจ็อบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่สาวสวัสดีครับ
BJ คือแบบโบจอยอ่ะช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าเคยป่ะเคยป่ะ
ครับ รู้จัก
เออร้องให้ฟังหน่อย
ฟังฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันกำลังตก
เออเป็นไง นี่เขาแต่งเขาแต่งตัวเหมือนใน
แสดง
เอ็ม วี เลยเห็นไหม
ตกลงที่หัว ใจหนูว่าเหมือนชุนหลีอ่ะ
อ่า ใช่เห็นไหมชุนหลีถูกต้องแล้วครับ
ชุนหลีเหรอโอเคชุนหลีก็ชุนหลี รอบหน้าเขาจะแต่งตัวเป็นเสื้อฮู้ดสีขาวกางเกงสีเทารองเท้าแตะนี่พี่จำได้ละ
อุ้ยถูกต้องเลยครับถูกต้อง
เป็นไงโคตรเฟี้ยวไทอัมคิงดอมใช่ครับ
คือ ขนมเค้กหรือเปล่า
ใช่ครับ
รู้จักกันด้วยเหรอ
อ๋อแล้ว
สวัสดีครับ
คู่หูเราไปไหนแล้ววะ
ก็มีคู่หูด้วย
คู่หูคนไหนอะครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ยูกิอะครับ
ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะแฟนเราอ่ะ เอากำกระตุกทำ
เอา
ชิบหาย
เอา คอตกเลยเอ้าเรียบร้อยไอ้ถนน
โอ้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 
ทำอะไรลงไป
อยากเล่นครับเป็นเพื่อนกันครับไม่ได้เป็นแฟน
เอา
เออ
เอ้า
ดีๆพี่มี
ใช่เห
เป็น
ประสบการณ์ตรงนะพี่บอกให้ถ้าชอบก็บอกเข้าไปอย่าเก็บไว้
รอ
แต่ตอนแรกเป็นเพื่อน
พอมันสายแล้วมันจะไม่ทัน
ตอนแรกเป็นเพื่อนพิเศษแต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือเป็นเพื่อนธรรมดาแล้วครับ
ทำไมลดอ่ะ
กำเวทำไมอ่ะ
เหมือนที่พี่เลยพี่กำลังโดนลดอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ my god
แต่ว่าไม่เป็นไรครับ
ลิงก์เข้ามาพี่เลย
เขาน้ำหวานหรือเปล่า
<laughs>
เฮ้ยทำไมเรารู้หมดทุกเรื่องอ่ะ
เออเปล่าเปล่าเปล่า
ฮะ
พี่
อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
โอเลี้ยงเอามาแกล้งคู่นี้ไง
ร้องแล้วร้องแล้ว
เอ๊ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับ
อ๋ออ๋อเลย
ไม่ครับเป็นเพื่อนกันแล้วสบายใจกว่าครับใช่ ทั้งสองคนตกลงกันด้วยดีครับ
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่อจะชื่อแบบพยางค์เดียวอะใช่ป่ะแปลกๆเออนั่นแหละ
ชื่อแหยมครับ
อืมแหลม
แหยมเป็นเด็กดีน่ารักครับ แต่ก็เป็นเพื่อนกัน
เออแต่ตอนนั้นน่ะชุดคู่กันทุกวันเลยนะ
เอาดีๆคำว่าเพื่อนอ่ะแม่งเจ็บนะเว้ย เพื่อนมันเจ็บนะเว้ยเอาดีๆเชื่อพี่ดิ พี่เจ็บมาก่อน
พี่ก็พี่พี่พี่กระตุกต่อมน้อง
เค้กแกล้งเล่น
อะไรนะออสการ์อะไรนะ
หมามีออสการ์ครับ
ใช่ แม่ออนลูกเยอะ
ใช
อ่ืม
เค้กมีป๊าป๊าสามคนกับมามาม่าสองคนครับ
อันนี้เราก็พ่อแม่เยอะเหมือนกันนะ
ใครครับใครบ้าง
ป๊าป๊าคือป๊าป๊าชอน แล้วก็ป๊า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 ถี
ถ้าเขาไม่ดูแลลูก
แล้วก็ป๊าป๊า
อาทิหู
เหรอปล่อยให้ลูก
กู๊ด
อะเหรอ
มาทำงานอย่างเงี้ย
ดูแลครับป๊าป๊าให้กล่องซ่อมเค้กมาตั้งเยอะเลยแต่เค้กใช้หมดเลยครับ
อื ม ไปหาน้องเขายังเนี่ยพวกเรา
ก็หมาม้าธัญญากับหมามีออสการ์ครับ
มีคนโยนลิงก์มาให้
โอ้
อ่ะ
เพื่อนได้แล้ว
ไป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 ถล่มน้องเขามา
ใช่ครับ
โอ เลโอเล
ก็น่าจะเยอะไปหน่อยไม่ปวดหัวหรอก
ครับ พี่พี่ไปทำอะไรกันต่อครับ ตอนนับเครือญาติก็ปวดหัวอยู่ครับ
อืม
ปวดหัวมากเลยครับ
อืม ไปมีตังค์เมื่อไหร่ก็มาใช้พี่นะ พี่คิดดอกเป็นสองหมื่น
ได้ครับจำนวน <laughs>
ใช่
ได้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 
พี่ไป รวยตอนไหนเนี่ย
พี่ พี่กระเป๋าเอ้ยพี่เบอร์อะไรอะครับ
ทำไมอ่ะ
เค้กก็ได้เอาไปใช้หนี้ถูก
นี่คือถูกสุดแล้วนะ เออตามหาพี่ให้เจอก็พอ
โอ้โห
ก็ลองดูไงว่ารอบหน้าเราจะเจอกันไหม
งั้น
โดยบังเอิญเหมือนวันเนี้ย
โอเคครับ งั้น งั้นเค้กก็ชิ่งหนีไปเลยหลังจากนี้พี่จะไม่เจอ
ได้ตามสบายตามสบายตามสบายเลยพี่ธรรมดาพี่พี่ธรรมดา
<laughs> หยอกเล่นครับหยอกเล่น
นะ อืม ลูกธัญญาเลย ฮะเมื่อกี้บอกมีแม่ชื่อธัญญาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เชฟอ่ะนะ
ใช่ครับ
อื
มามาทานย่า
ม โอเคโอเค
คร
ก็แหละบอักว่า
บ
BJ เหลืองๆอะไรเขาก็รู้จักไปยังไปถนนไปเถอะ
ได้ครับ
ไปไปเจเบลนะ
อืม
สวัสดีครับพี่พี่
ไปดี
เจอกันเจอกันบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เอ้ย
ครับ
เจอกันบ๊ายบาย
เอ้ยเจอกันัค่ะบ๊ายบายค่ะ
คร บเดี๋ยวรอบหน้าเค้กเอามาคืนนะครับ
เดี๋ยวสมองไปยัง
ขอบคุณครับ
อีกทีนึงชื่ออะไรนะ ค่ายฟ้า
<laughs> อ๋อชื่อตัวดมเค้กครับ
ไปยัง
T U A
มีคนไปหายัง
D O M C A K E ครับมีแล้วครับขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเค ตามนั้น
ขอบคุณครับ
ครับสู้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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ